สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ระบบ POS ASSA สำหรับคลิปวิดีโอนี้เป็นการใช้งานหน้า Storage หรือหน้าที่เก็บสินค้า Storage อยู่ที่ Data Product Storage ส่วนบนจะเป็นตัวกรองในการค้นหาที่เก็บสินค้า จะมีชื่อที่เก็บสินค้า ตำแหน่งที่วางสินค้า Status หรือสถานะ และปุ่มค้นหา ค้นหาด้วยชื่อที่เก็บสินค้า กดปุ่มค้นหา หากชื่อที่เก็บสินค้านั้นมีอยู่ ตารางจะแสดงข้อมูลที่มีอยู่ แต่ถ้าหากไม่มี ตารางจะไม่มีข้อมูล ค้นหาด้วยตำแหน่งที่วางสินค้า ค้นหาด้วยสถานะ เลือกสถานะที่ต้องการค้นหา หากมีสถานะที่ปิดใช้งาน จะขึ้นตรงที่สถานะปิดใช้งาน ช่องค้นหาในตารางจะเป็นการค้นหาข้อมูลทั้งหมดในตาราง เช่น ค้นหาด้วยชื่อ หรือค้นหาเวลาที่สร้าง ตัวเลือกการแสดงหัวข้อในตาราง เช่น เมื่อต้องการแสดงชื่อเชลฟ์ ชื่อเชลฟ์ก็จะไม่แสดง ตัวล่างเครื่องมือในการใช้งาน เพิ่มจะเป็นการเพิ่มที่เก็บสินค้า เพิ่มจาก Excel จะเป็นการเพิ่มข้อมูลที่เก็บสินค้าด้วย Excel แก้ไขจะเป็นการแก้ไขข้อมูลที่เก็บสินค้า Multi Edit จะเป็นการแก้ไขที่เก็บสินค้าหลายตัวพร้อมกัน Delete จะเป็นการลบที่เก็บสินค้า กดเพิ่ม เมื่อกดเพิ่มจะมีหน้าต่างที่เก็บสินค้าขึ้นมา ส่วนด้านล่างปุ่ม Save จะเป็นปุ่มบันทึกที่เก็บสินค้า ปุ่ม Cancel จะเป็นปุ่มยกเลิกการทำงาน รหัสสินค้าจะเป็นแบบออโต้ สถานะการใช้งานจากติ๊กที่เก็บสินค้าจะปิดใช้งาน ชื่อเชลฟ์กดบันทึก เมื่อบันทึกจะขึ้นว่าสำเร็จ แล้วข้อมูลจะถูกบันทึกลงตาราง ปุ่มเพิ่มจาก Excel เมื่อคลิกจะมีหน้าต่างเพิ่มข้อมูลเข้าจากไฟล์ Excel ส่วนบนจะมีเลือกไฟล์จากตัวเครื่อง และเลือกชีต ค้นหา เลือกไฟล์จากตัวเครื่อง แล้วเลือกชีต ลองค้นหา ส่วนด้านล่างจะเป็นข้อมูลที่นำไปใช้งาน ชื่อเชลฟ์ ตำแหน่ง สถานะ เลือกจากข้อมูลตารางด้านบน ชื่อเชลฟ์อยู่ตำแหน่งที่สอง เลือกสอง ตำแหน่งที่ตั้งอยู่ตำแหน่งที่สาม เลือกสาม สถานะอยู่ตำแหน่งที่สี่ เลือกสี่ กดเซฟ เมื่อบันทึกสำเร็จ จะมีข้อความแจ้งเตือนดำเนินการเพิ่มเสร็จสิ้น ทั้งหมด สองร้อยหกสิบ รายการ สำเร็จ สองร้อยหกสิบ รายการ หากขึ้นไม่สำเร็จอาจจะเกิดจากมีข้อมูลนั้นอยู่แล้ว กด Cancel ปุ่ม Edit ให้เลือกไปที่เก็บสินค้าที่ต้องการแก้ไข แล้วกด Edit สามารถเปลี่ยนชื่อเชลฟ์ ตำแหน่งที่ตั้ง และสถานะได้ ปุ่ม Multi Edit จะเป็นการแก้ไขที่เก็บสินค้าหลายตัวพร้อมกัน เลือกหัวข้อที่ต้องการแก้ไข และตัวเลือกการแก้ไข ปุ่ม Delete จะเป็นการเปลี่ยนสถานะเป็นปิดใช้งาน เลือกที่เก็บสินค้าแล้วกด Delete สำหรับคลิปวิดีโอการใช้งานหน้า Storage หรือที่เก็บสินค้าก็ได้จบลงแล้วครับ ขอขอบคุณครับ